สวัสดี สวัสดีทุกคน อยู่กับเราอีกแล้วนะอ่าทำไมเสียงกูไม่เหมือนโดเรมอนวะ มันไม่ใช่อ่ะ นี่มันไม่ใช่เสียงโดเร่อ่ะ เอาละทุกคนอยู่กับเราอีกแล้วนะครับ วันนี้กับพี่คิมแบบสับหลายแตกไม่ยั้งเลย อยู่กับเกม DORADOOR ตัวการ์ตูนคุ้นๆใช่ไหมล่ะ ฉันจะมาเล่นเกมให้เธอได้ดูกันทุกวันไม่มีเบื่อ โอ้ยกูไม่มีพรสวรรค์ในพรสวรรค์ในการแต่งเนื้อเพลงจริงอะ อุ้ย แอบซื้อน้ำมูกหรือว่าฉันจะเป็นโควิด ฉันไม่อยากเป็นโควิดแล้ว อ่ะเหมือนเดิมรอบนี้ลองเกมใหม่กันอีกครั้งหนึ่งเกมนี้สำหรับใครที่เคยเล่นนะครับก็มีแนะนำเข้ามากันก็ได้ว่าเล่นยังไงถึงจะถูกเล่นยังไงเติมยังไงเบ็ดเท่าไหร่ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ free spin เป็นยังไงบ้าง แนะนำกันเข้ามาได้คอมเมนต์เข้ามาได้ส่วนผมอันนี้เป็นการเล่นเกม DORADOOR เนี่ยครั้งแรกนะครับ เดี๋ยว เรามาปรับ bet กันตามสไตล์คนทุนน้อยก่อนละกัน ลองเล่นกันไปดูเรื่อยๆว่าเออมันจะยังไงเนาะ เอามา ไปกันเลยเอ๊ะทำไมไม่มีตัวการ์ตูนออกมาเลยสักตัวหนึ่ง ตัวโดเร่อะหรือโดมี่อะ ตัวโดเร่กับ โดมี่อะโดมิต้า ลองดูนะครับ ไปกันเลย อ้าว โดเรมา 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 อะโดเรมาโดเรมาโดเรมา อุ้ยน้องชิสุ น้องชิสุกากะ ว้าว อุ้ย อุ้ยอุ้ย เสียวๆอ่ะขอปรับเป็น bet หนึ่งแล้วกันเล่นขำๆกันไปก่อนนะครับลองดูสำหรับเกมใหม่ผมก็ยังไม่เคยเล่นเกมนี้เหมือนกัน ฝากกันไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่อยากลองเล่นฝึกเล่นหัดลองเล่นแบบเราก่อนก็ได้เริ่มจากที่ทุนน้อยๆ bet ต่ำๆก่อนนะครับไม่ต้องรีบร้อน เร่งรีบให้มันมากมายอะไรนะครับแล้วก็ฝากไปถึงคนที่ฝึกเล่นนะครับ จำไว้เสมอว่าเว็บที่ดีก็ต้องเล่นจากเว็บตรงนะครับถอนง่ายจ่ายจริงที่สำคัญ ก็คือต้องมีแอดมินพูดคุยที่น่าเชื่อถือแล้วก็สามารถให้คำตอบเราได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม ฝากถอนตรงไปตรงมามีกิจกรรมร่วมให้สนุกมากมายนะครับใครอยากจะลองเล่นเกมนี้หรือเกมใดก็ตามนะครับลองทัก ไลน์ แอดตามลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะเอาไว้ไปดูนะครับ สอบถามข้อมูลจากแอดมินได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครมีเกมไหนแนะนำอยากให้เราลองเล่นหรือมีเกมใหม่อยากให้เราลองเล่นดูแนะนำกันเข้ามาได้ไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนเว็บไหนก็ตามนะครับ เฮ้ย พูดพอจังเลยอะเราอะเตงเตงอะ เตงพูดพอจังเลยอะเตงอะอ่ะ โอ้ ยาฮู โดราเอโม โดราเอโม เมื่อไหร่โดเรมอนจะโผล่มาล่ะ งอแงแล้วนะเตง เตง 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 คือนี่ผมรอเดาอยู่ว่าถ้าเกิดว่ามี free spin เนี่ยมันจะมีโดเรมอนโผล่ออกมาหรือเปล่า โดเรมอน อืม ไหนอ่ะไม่เห็นมาเลย อ่ะ ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่อยากลองเล่นก็ลองติดตามกันดูนะชื่อเกมว่า DORADOOR ก็เป็น feel แบบ เป็น feel แบบตัวการ์ตูนแบบประตูของโดเรมอนไงพาไปเจอแบบ เอ้ยประตูพิเศษไปเจอแบบ free spin น่ะ free spin น่ะให้มันได้แบบเออถูกอกถูกใจกันไปนะ เอ้ยอุ๊ย ได้ free spin เร็วกว่าสิบสองครั้งอ่ะอ่ะลองดูก่อน ไปจ้ะนะนะเอ้ยเป็นเพลงแบบรีมิกซ์ด้วยโดเรมอนร้องเพลงรีมิกซ์ โดรารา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  โดราราโดราราโอเค เท่าไหร่เมื่อกี้ได้ อืม อ่ะถือว่าพอหอมปากหอมคอนะครับใคร นะอยากลองเล่นวิธีการใช้ bet น้อยแล้วก็เล่นเกมใหม่กันไปเรื่อยๆนะครับผมมาแนะนำเกมเฉยๆนะผมก็ไม่ได้เป็นคนที่เล่นเก่งอะไรใครอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับทักและแอดไปถาม ได้เลยนะครับสมัครฝากถอนรายละเอียดโปรโมชั่นต่างๆกิจกรรมต่างๆ ภายในเว็บสามารถทักถาม ไลน์ แอดแอดมินของเรามีบริการให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สำหรับวันนี้พี่โดราขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่เกมหน้านะเออบ๊ายบาย